ได้ปล่อยพ่อแม่พันธุ์ลงไปประมาณ เอ่อรวมทั้งเบิดกับเที่ยวนี้ประมาณ เอ่อหกสิบคู่พี่น้อง มาแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ช่องอิสานบ้านดงบัง เมื่อนี้ก็มาสังเกตการณ์พี่น้อง อ่า พอลึกเอื้องไปผ่านไป อ่า <coughs> เขาที่สองยี่สิบสี่ชั่วโมงพี่น้อง ยี่สิบสี่ชั่วโมงเอ่อเขาก็ฟักออกเป็นโต อ่าเที่ยวนี้ก็ได้หลายเติบพี่น้อง หรือว่าเป็นแพอยู่นี่ อ่า เป็นแพอยู่นี่พี่น้อง ไม่รู้ว่าพี่น้องเขาจะเห็นบ่ อืมเป็นแพ ดำนี่ ร่างแข็งแรง กำลังกระจายอยู่นี่พี่น้อง เออ ก็น่าจะ ถ้าเขารอดไปเบิดก็น่าจะจะ มี จำนวน อยู่พอประมาณพี่น้อง เขารอดเบิดเอ่อเป็นโตเบิดทั้งเบิดเนี่ย จำนวน ในบ่อนี่ก็ อ่าเป็นแพ หลายเติบอยู่ แต่บัดนี้ก็ มีปัญหา เรื่องว่าน้ำมันจะมีกลิ่นพี่น้อง เพราะว่า อ่าน้ำนี่มันจะมีกลิ่น ออกอ่าออกกลิ่นเหม็นวันต่อไป แต่บัดนี้ <coughs> ที่มันเป็นกลิ่นเหม็นก็เพราะว่า เอ่อ ไข่ที่เขาฟักออกมาเนี่ยเขาฟักบ่เบิด อ่าเพราะว่า อ่าตอนเมื่อ ปล่อยพ่อแม่พันธุ์ลงไป ก็ ฝนกำลังตกที่นี่ไข่ ไข่เขาแตก พอถึงน้ำฝนเราไข่เขาแตกแล้วก็เลยจมเลยฟักบ่เบิดนี่พี่น้อง อ่าเดี๋ยวเห็นอยู่ เลิกๆพุ่น อ้าวนี่ทำให้น้ำ เน่าจำนวนหลายอยู่พี่น้อง ไข่ที่บ่ฟักออกเป็นตัวนี่ อืม อ่ามีจำนวน ให้ว่าพอประมาณมันต่อไป อืม เฮ้เศร้าพี่น้องเขาขึ้นขึ้นมาให้พี่น้องเขาเบิ่ง อ่า เนี่ยไข่ไข่พวกนี้พี่น้อง เออเขาบ่ฟักออกเป็นตัว เพราะว่า เหมือนฝนตกไข่ ไข่เอื้องจำนวนหลาย มันก็ ตกตะกอน ก็ถึง หมายความว่า ทั่วบ่อพี่น้อง อ่าตกตะกอนอยู่ทั่วบ่อนี่ อ่าตกตะกอนอยู่ทั่วบ่อนี่ มีจำนวนอยู่ หลายก็เลยทำให้น้ำมีกลิ่นพี่น้อง ก็เลยว่าจำเป็นมื้อนี้จะต้อง เอ่อ ถ่ายน้ำ ถ่ายน้ำออกอันต่อไป เปลี่ยนน้ำใหม่เขาเพราะว่ารู้สึกว่าจะกินมีกลิ่นแห้งพอสมควร ถ้าลงไปติดมือ เพราะว่านี่ ไข่ที่เขา ฟักบ่ออกนี่คือหมายว่าบ่เป็นตัวนี่ มีจำนวนหลายเติบอยู่ ก็เลย จำเป็นจะต้อง อ่าถ่ายน้ำดูดน้ำออก มันเถาะ อืม เดี๋ยวแก้ปัญหาไปพี่น้อง เดี๋ยวค่อยสังเกตเอา ว่าน้ำมันเน่าหลาย ก็ย่านลูกอึ่งที่ฟักออกมานี่แล้ว ตายจังซี่นะ เพราะว่าน้ำก็กินแห้งพอสมควร นี่เขาก็ ฟักออกเป็นตัวหลายเติบอยู่ แต่ถ้าฟักเบิดนี่ก็คงจะหนาแน่น หนาแน่นหลาย แต่ซ้ำนี้ก็ ดูแล้วก็หนาแน่นพอประมาณ เอ่อก็บ่ถึงกับ นั่นปานใด เอ่อจำนวนก็สิหลายเติบอยู่วันเถาะ เพื่อถ้าฟักออกมาแล้วก็ยังให้เขารอดเบิดทุกตัวนะพี่น้อง ผู้หมาย เออ โอนใครเขาที่บ่ฟักเป็นตัวเขาอยู่ อ่านอนอยู่พื้น มื้อนี้ก็เลยทำการ อ่าถ่ายน้ำ อ่าดูดน้ำออกเอาน้ำไม้เขาพี่น้อง อ่าลดอ่ากลิ่นเหม็นลงไป ย่านลูกอึ่งที่ เขาฟักออกมานี่ย่านเขาตาย เพราะว่าน้ำเน่าสินะ ได้ เอ่อซาวน้ำแล้วก็ดมน้ำเบิ่ง รู้สึกจะมีกลิ่นแห้งพอสมควรพี่น้องก็เลยต้องถ่ายน้ำออก นี่ก็ได้ ยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่ก็เข้ามือที่สองแล้ว เขาก็ฟักออกมา อ่าเป็นตัวหลายพอสมควร เดี๋ยวมาถ่ายน้ำดูดน้ำออกแล้วก็สิ อ่าปล่อยน้ำไม่เขาพี่น้อง ปล่อยน้ำไม่เขา ตอนนี้ก็ได้ถ่ายน้ำออกแล้วพี่น้อง ถ่ายน้ำออกได้ครึ่ง แต่ว่าครึ่งหนึ่ง เอ่อ แล้วก็ได้ปล่อยน้ำลง แล้วปล่อยน้ำลงแล้วก็เพื่อว่าน้ำมันเต็มน้ำมันล้นแล้วก็ ให้เขาค่อยไหลออกไป เพื่อเอาน้ำใหม่เข้ามา อ่าหมุนเวียน ให้น้ำเก่าซึ่งมีกลิ่น อ่าเพราะว่า เอ่อเขาฟักออก บ่เบิดละพี่น้อง แล้วก็เทิง ก็มีพวก กิ้งกือไส้เดือนตกลงไป ก็ทำให้น้ำเน่าเสีย ไข่บ่ฟักหลายๆก็ทำให้น้ำเน่าเสีย อ่า มันเกิดมันก็เกิดปัญหาขึ้นมาเรื่อยๆแหล้วพี่น้อง อ่าเพื่อว่าให้เราศึกษาเรียนรู้ แล้วก็ นำมาแก้ไขปรับปรุง เอ่อ ให้ดีขึ้นว่าซั่นเถาะ เอ่อ นี่ก็ได้นำค่อยๆตักค่อยๆช้อน อ่าตักเอา ซากที่ไข่เขา เอ่อบ่ฟักออกเป็นตัว ซึ่งได้ปล่อยพ่อแม่พันธุ์ลงไปประมาณ เอ่อรวมทั้งเบิดกับเที่ยวนี้ประมาณ เอ่อหกสิบคู่พี่น้อง หกสิบคู่นี่ก็ ไข่ก็รู้สึกว่าหลายเติบ ที่นี่พอเขาไข่ออกมาแล้ว อ่ามื้อวันที่สอง อ่าคืนที่ อ่าเมื่อปล่อยไปแล้ววัน ตอนกลางคืนว่าซั่นเถาะ ฝนตกมาแห้งซะแล้วล่ะพี่น้อง วันนี้ไข่เขาก็แตก เอ่อไข่แตกยังบ่ทันได้ฟักออกนะไข่เขาเขาแตกจมน้ำว่าซั่นเถาะอืม แตกจมน้ำลงไป ก็เลย ทำให้ไข่ของเขาบางส่วน อ่าบ่ได้ฟักออกเป็นตัว เอ่อเพราะว่า เอ่อ มันครึ้มบ่มีแดดมื้อนั้นนะพี่น้องมื้อเขาที่ฟักไข่นั่น ก็เลยฟักออกมาได้ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็จมน้ำแล้วก็ทำให้น้ำมันเน่าเสีย ทำให้น้ำเน่าเสียทำให้น้ำไม่กิน ก็เลยจำเป็นจะต้องถ่ายน้ำออกส่วนหนึ่งพี่น้อง เมื่อถ่ายน้ำออกแล้วก็ได้ปล่อยน้ำใหม่เข้ามา ปล่อยน้ำใหม่เข้ามา แล้วก็ต้อง อ่าให้ปล่อยให้น้ำเขาไหลออก อันนี้เขาก็ กำลังได้น้ำใหม่กำลังจะฟื้นขึ้นมาแล้วพี่น้อง เออ เอาหยังค่อยๆปรับปรุงแก้ไขไปพี่น้อง เพราะว่า อ่าการทำเฮ็ดอิหยังจักสิ่งจักอย่างก็ เอ่อมันประสบปัญหาประสบปัญหาก็ อ่าเป็นความรู้ เป็นความรู้เพื่อว่า ให้เราได้มาปรับปรุง แล้วแก้ไขแก้ไขปรับปรุง ให้ดีขึ้น มันเถาะ อืม ต่อไปเราก็จะได้เรียนรู้ว่าเออ มันแบบนี้มันเป็นแบบนี้ ก็ได้หา วิธี ป้องกัน อ่า ไป ซึ่ง พ่อแม่พันธุ์อึ่งนี่สมมุติว่า อ่าน้ำเก่าจังซี่ มันเป็นน้ำเก่าอยู่ในบ่อจังซี่นะพี่น้อง เขาจะบ่วางไข่นะ เขาบ่วางไข่ อ่าสมมุติว่าบ่อเฮาอยู่มีอยู่น้ำ น้ำมันมีเป็น อยู่ น้ำมันมีเป็น อยู่ตลอดปีจังซี่ แล้วก็ เอ่อ ถ้าว่าเอาพ่อแม่พันธุ์อึ่งลงไปปล่อยจังซี่เขาจะบ่วางไข่พี่น้อง อ่าจะต้องน้ำใหม่เท่านั้น อ่า พ่อแม่พันธุ์อึ่งเขาจังสิวางไข่ หรือว่าฝนตกอย่างแห้ง อ่าฝนตกอย่างแห้งมาน้ำมีน้ำใหม่มาเพิ่มเติม อ่าดันน้ำเก่าออก มีน้ำใหม่เข้ามาขัง อ่าเพิ่มเติมจังซี่ อ่า พ่อแม่พันธุ์เขาจังสิวางไข่ แต่ว่าเมื่อเมื่อ น้ำเฮารู้สึกว่าน้ำเสียมีกลิ่นจังซี่ เฮาปล่อยแม่พันธุ์ลงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ลงไปเขาก็สิบ่วางไข่เด้อพี่น้อง เขาบ่วางไข่ ให้ว่าสะบัดหน้าหนีเลยวันเถอะ <laughs> จะบ่วางไข่จะบ่ผสมพันธุ์เลย บ่วางไข่บ่ออกไข่วันต่อไป เขารู้ด้วยสัญชาตญาณของเขา ว่าคันเขาเขาวางไข่แล้วน้ำเน่าน้ำเสียลูกของเขาก็สิบ่รอดจังซี่นะไข่ของเขาสิบ่รอดจังซี่นะพี่น้อง นี่ก็ มีจำนวน เอ่อคงจะเหลือรอด หลายเติบอยู่พี่น้อง เหลือรอดหลายเติบอยู่ไข่ออกมาหลายอยู่อ่า บ่รู้ว่าพี่น้องเขาจะเห็นบ่ อ่าหลายอยู่พี่น้อง อ่าก็ ขอติดตามต่อไปว่า อ่า เมื่อช่วงให้อาหารเขาจะเริ่มเติบโตไปแล้ว อ่า กัดหางแล้วเขาสิเหลือรอดอยู่ประมาณส่ำใด ก็มาศึกษากันต่อไปพี่น้องเรียนรู้ อ่า เพื่อเฮ็ดให้มันดีขึ้น เรียนรู้ แล้วก็ อ่า ศึกษาเรียนรู้ให้ อ่า มีประสบการณ์ อ่า คราวต่อไปก็จะได้ทำให้ดีขึ้นกว่าเก่า สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณพี่น้อง ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ คลิปหน้าติดตามตอนต่อไป ว่าการวิธีการเพาะพันธุ์อึ่งมันสิเป็นจั่งใด สิมาอัปเดตให้พี่น้องเขาเบิ่งสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ